ก็จะมากินแคลเซียมเพื่อลดสูงกันค่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากอากาศเย็นแล้วก็เลยชอบกินอันนี้มากเลยค่ะพี่เจนายกินใช่ไหมคะ
กินเพลินมากเลยครับ
เราก็กินมาค่ะนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีรสประกันช่วยให้เด็กตัวสูงวัยค่ะ เพราะว่าตอนที่เด็กเรียนเด็กๆก็ชอบเอาไปกิน เวลาอยากกินแล้วก็กินได้เพราะว่ามีรสแคลเซียมอันนี้เลยค่ะ เป็นตัวช่วยให้เราสูงดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็จะอากาศช่วงเย็นดีเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยอันเนี้ยมันช่วยสูงนะคะ แล้วก็จะมีพี่ซินากินด้วย
จากตอนนั้นที่น้องสูง เก้าสิบ ใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องสูง หนึ่งร้อย แล้วใช่ไหม
ใช่หนึ่งร้อยก็คือ ถ้าใครอยากสูงอ่ะ เราต้องกินแคลเซียมให้ดีมากเลยนะ เพราะว่า นายที่อยากสูงอ่ะ เราต้องกินอันนี้ให้หมดทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย